ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไมค์ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที
สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับมาเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจในวงการเพลงลูกทุ่งกันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้นี่กระแสรายการดวลเพลงชิงทุน เหมือนจะกลับมาแรงอีกรอบนะคะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งค่ะที่แฟนๆ หลายคนเหมือนยังคาใจกันอยู่ ก็คือเรื่องของน้องต้นข้าวสุปรียา แชมป์ 68 สมัยขวัญใจมหาชนคนนั้นนะคะ
คำถามที่ว่าทำไมยังไม่เข้าแกรมมี่โกลด์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทำไมยังไม่ได้เซ็นสัญญาเข้าค่ายใหญ่ทั้งที่ดูโปรไฟล์ดีมาก วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ โดยจะอ้างอิงข้อมูลจากท่านที่น่าเชื่อถือมากๆเลย คือครูสลาคุณวุฒิ
ครับ เพราะครูท่านอยู่ในวงการมานาน เป็นทั้งโปรดิวเซอร์ ผู้บริหาร แล้วก็ใกล้ชิดกับทั้งน้องแอม น้องต้นข้าวด้วย
ถูกต้องค่ะ เราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันให้ลึกขึ้นว่า เอ๊ะ หลักเกณฑ์จริง ๆ มันคืออะไร ปัจจัยเบื้องหลังการเลือกศิลปินเข้าค่ายใหญ่เนี่ยเขาดูกันยังไง
ครับ น่าจะช่วยไขข้อสงสัยให้แฟนเพลงได้เยอะเลย
โดยเราจะดูผ่านของน้องแอมชลธิชา กับน้องต้นข้าวสุปรียา เทียบกันไปเลยเพราะมาจากเวทีเดียวกัน
ดีเลยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริงๆ เพราะมีคนสงสัยเยอะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากที่ครูเคยอธิบายไว้ การจะเข้าแกรมมี่โกลด์ได้เนี่ย มันมีหลักเกณฑ์อยู่หลักๆ 3 ข้อใหญ่ ๆ เลย
ครับผม
ข้อแรกที่ครูพูดถึงคือเรื่องความใช่ในตัวตนศิลปิน อันนี้มันหมายถึงอะไรคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
ครับ ข้อแรกนี่สำคัญสุดเลย ความใช่เนี่ยมันคือการมองที่คุณสมบัติเฉพาะตัวที่แบบโดดเด่นจริง ๆ อย่างแรกเลยคือ น้ำเสียง ต้องมีเอกลักษณ์ ฟังแล้วรู้เลยว่าใคร ไม่ใช่แค่ร้องเพราะนะ แต่ต้องมีลายเซ็นของตัวเอง
เสียงต้องจำได้
ใช่ครับ แล้วก็บุคลิกภาพ ต้องน่าสนใจ ดึงดูด อาจจะสดใส อาจจะดูจริงใจ มีเรื่องราว มี character ที่ชัดเจน
ให้คนอยากติดตามอยากรู้จัก
ถูกต้องครับ และสุดท้ายคือเสน่ห์บนเวที การแสดงออกการสื่อสารกับคนดู การคุมเวทีอยู่
Performance Charisma ประมาณนั้นนะคะ
ครับผม ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วมันต้องฉายแววความเป็นศิลปินออกมาเลย คือกรรมการหรือทีมงานค่ายเขามองแล้วรู้สึกว่า เออ คนนี้ใช่มีแววปั้นต่อได้
ฟังดูคือต้องครบเครื่องเลยนะคะ ทั้งเสียงบุคลิกการแสดงออก แล้วเกณฑ์ข้อ2ล่ะคะที่บอกว่าเกี่ยวกับความพร้อมของกระแสและสังคม อันนี้คือยังไงคะ ต้องดังมากๆก่อนหรือเปล่า
ข้อนี้จะมองปัจจัยภายนอกตัวศิลปินครับ ไม่จำเป็นต้องดังเปรี้ยงปร้างนะ แต่ต้องเริ่มมีสัญญาณบางอย่าง
สัญญาณแบบไหนคะ
อย่างแรกคือ ฐานแฟนเพลงครับ ต้องเริ่มมีกลุ่มคนที่ชอบที่ติดตามผลงานชัดเจน ไม่ว่าจะออนไลน์หรือตามงานโชว์ คือเริ่มมีแฟนคลับเป็นตัวเป็นตนแล้วว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อย่างที่สองคือ การยอมรับจากสังคม อาจจะวัดจากกระแสโซเชียล การพูดถึงในสื่อหรือความรู้สึกของคนทั่วไป ว่าเออ คนนี้มีแววนะ น่าจับตาเก่งจริง เหมือนสังคมเริ่มเห็นแล้วว่า คนนี้ถึงเวลาแล้วนะ น่าสนับสนุน
อ๋อ เหมือนมีแรงส่งจากคนฟังจากสังคมด้วย
ประมาณนั้นครับว่าคนนี้แหละที่รอคอย
เข้าใจแล้วค่ะ คือนอกจากตัวเองต้องมีของแล้ว จังหวะกับแรงหนุนจากข้างนอกก็สำคัญ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ ความเห็นชอบของทีมงานภายในค่าย อันนี้คือเรื่องหลังบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ข้อนี้สะท้อนความเป็นจริงขององค์กรใหญ่ Grammy Gold นี่ค่ายใหญ่นะครับ ทีมงานเยอะมาก การจะเลือกใครเข้าสังกัดเนี่ย มันไม่ใช่คนเดียวตัดสินใจได้ ต้องผ่านการพิจารณาจากทีมหลักๆ หลายฝ่ายเลย
ทีมไหนบ้างคะพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็จะมีฝ่าย A&R หรือฝ่ายคัดเลือกและพัฒนาศิลปิน ที่เขาจะมองหาดาวรุ่งโดยตรง และก็วางแผนว่าจะพัฒนายังไง
ค่ะ
ฝ่ายการตลาดก็ต้องดูว่าจะโปรโมทยังไงให้เข้าถึงคนฟัง ฝ่ายผลิตดูเรื่องเพลง เรื่อง MV ไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงเลยครับ ทุกฝ่ายต้องคุยกัน ประเมินแล้วเห็นตรงกันว่า เออ คนนี้เหมาะกับค่าย มีแผนรองรับนะ
โอ้โห เป็นระบบมากๆ
ครับ อย่างที่ครูเคยพูดไว้ประโยคนึงนะ ใครที่มีความใช่มากพอค่ายย่อมปรารถนา
อืม
แต่คำว่าใช่เนี่ย มันก็ต้องผ่านการกลั่นกรองจากหลาย ๆ มุมในองค์กรด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งชอบ แต่ต้องเป็นมติของทีมงาน ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองดูตัวอย่างจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ กรณีน้องแอมที่ก็มาจากเวทีเดียวกัน เส้นทางของน้องแอมเข้าแกรมมี่โกลด์เนี่ยเป็นยังไงคะ มันตรงกับ3ข้อนี้ยังไงบ้าง
ครับ เคสน้องแอมนี่ชัดเจนมาก แอมเป็นเด็กสาวจากอำนาจเจริญ พื้นฐานครอบครัวเรียบง่าย เป็นธรรมชาติสูง เสียงใส มีเสน่ห์ลูกทุ่งแท้
ค่ะ อันนี้เห็นได้ชัดตั้งแต่ตอนประกวดเลย
ๆ ใช่ครับ แม้จะไม่ได้แชมป์สูงสุดนะ แต่ด้วยน้ำเสียง บุคลิกซื่อๆ จริงใจ เสน่ห์ธรรมชาติเนี่ยแหละ ที่ท่านเห็นความใช่ มองว่ามีแววพัฒนาต่อได้ อันนี้ก็เข้าเกณฑ์ข้อแรกเลยครับ ความใช่ในตัวตน
แล้วพอครูเห็นแววแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือยังไงคะ เซ็นเข้าแกรมมี่โกลด์เลยไหม
เออ ยังครับ ไม่ได้เซ็นทันที หลังจากแข่งจบ ครูก็ให้โอกาสแอมเข้ามาฝึกฝนก่อน มีการดูแลใกล้ชิด ให้เรียนรู้ปรับตัวกับการทำงานในวงการ
อ๋อ มีช่วงบ่มเพาะก่อน
ใช่ครับ จากนั้นครูถึงส่งต่อเข้ากระบวนการของค่ายในเครือ คือค่ายซองเดอร์
ซองเดอร์
ครับ เหมือนเป็นพื้นที่เตรียมความพร้อมบ่มเพาะก่อนจะเข้าค่ายใหญ่จริง ๆ แอมก็ได้มีเพลงออกมากับซองเดอร์ก่อนเพื่อลองตลาดสร้างฐานแฟนคลับ
ซึ่งเพลงก็ดังเหมือนกันนะคะ ตอนนั้น
ใช่ครับ กระแสตอบรับดีมาก ตรงนี้ก็เข้าเกณฑ์ข้อ 2 เรื่องความพร้อมของกระแสและสังคม ที่ค่อยๆ สร้างขึ้นมา พอทุกอย่างลงตัว ศิลปินพร้อม มีประสบการณ์ มีแฟนคลับชัดเจน แล้วก็ผ่านการเห็นชอบจากทีมงานภายใน อันนี้เกณฑ์ข้อ 3
ค่ะ
แอมถึงได้เปิดตัวเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์อย่างเป็นทางการ
โอ้โห เป็น step เลยนะคะ
ครับ ชัดเจนมาก มีขั้นตอน มีการบ่มเพาะรอจังหวะที่เหมาะสม
เหมือนปลูกต้นไม้เลย ต้องดูแลจนแข็งแรงก่อน ค่อยโชว์ผลงาน ทีนี้ล่ะค่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่แฟนๆ คาใจกันมาก คือน้องต้นข้าวสุปรียา ถ้ามองจากมุมแฟนเพลงนะคะ ต้นข้าวเนี่ยดูเหมือนจะครบเครื่องมาก
ครับ อันนี้เห็นด้วยเลย
ทั้งเสียงที่แบบโอ้โหทรงพลัง เอกลักษณ์ชัดเจน บุคลิกก็น่ารัก เป็นกันเอง ธรรมชาติมาก
ใช่ใช่ ดูเข้าถึงง่าย
แล้วเรื่องกระแสความนิยมไม่ต้องพูดถึงเลย แฟนคลับแน่นมาก แชมป์ 68 สมัย สถิติรองแชมป์ตลอดกาลของรายการเลยนะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ ทานกับน้องเขา
นี่แหละค่ะ จุดที่ทำให้คนสงสัยว่าทำไมศิลปินที่ดูเหมือนจะใช่ทุกด้าน คุณสมบัติครบขนาดนี้ ทั้งความสามารถกระแสแฟนคลับทำไมยังไม่เข้าแกรมมี่โกลด์คะ
เป็นคำถามที่สมเหตุสมผลมากครับ เพราะมองจากข้างนอกเนี่ย ใช่เลย น้องต้นข้าวดูเข้าเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อสบายๆ จุดนี้แหละครับที่ครูสลาให้คำอธิบายในมุมที่ลึกลงไปอีก คือมุมของระบบการทำงานของค่ายใหญ่
อ๋อ มีเรื่องระบบค่ายเข้ามาเกี่ยวด้วย เป็นยังไงคะ
การทำงานของค่ายใหญ่แบบแกรมมี่โกลด์เนี่ย มันมีขั้นตอนที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ การจะปั้นศิลปินคนหนึ่งให้ดังแบบยั่งยืน มันไม่ใช่แค่ปล่อยเพลงแล้วจบ
ค่ะ
แต่มันคือการวางแผนยาวๆ ตั้งแต่เลือกเพลง สร้างคอนเซปต์ วางแผนโปรโมท หางานโชว์ จัดการทุกอย่าง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เริ่มจนศิลปินมีผลงาน มีทิศทางชัดเจน มันใช้เวลาเตรียมงาน วางแผนดำเนินการ อย่างน้อยๆ ก็ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำครับ
โห 6 เดือนถึง 1 ปีนานเหมือนกันนะคะ กว่าศิลปินคนหนึ่งจะพร้อมออกผลงานกับค่ายใหญ่
ใช่ครับ เพราะค่ายต้องมองภาพรวม จัดสรรทรัพยากร งบประมาณ เวลาให้ศิลปินทุกคนในค่ายอย่างเหมาะสม ต้องวางแผนปล่อยเพลงไม่ให้ชนกันเองด้วย
ค่ะ เข้าใจเลย
ทีนี้พอมองย้อนมาที่สถานการณ์ของต้นข้าวตอนนี้ ต้องยอมรับว่ากระแสเข้ามาแรงมากจริง ๆ เกิดขึ้นเร็วมากหลังแข่งจบ
ใช่ค่ะ งานเยอะมาก
ครับ งานติดต่อเข้ามาต่อเนื่องเลย ถ้าสมมติต้องเข้าระบบค่ายใหญ่ทันที ก็อาจจะต้องรอช่วงเตรียมงาน 6 เดือนหรือ 1 ปีที่ว่า ซึ่งระหว่างนั้นกระแสที่กำลังมาแรงๆอาจจะแผ่วลงไปได้
โอ้
การเป็นศิลปินอิสระตอนนี้ เลยอาจจะตอบโจทย์เรื่องความคล่องตัวได้ดีกว่าไงครับ
หมายความว่าเป็นอิสระทำให้รับงานหรือออกเพลงได้เร็วกว่าถ้าเทียบกับการเข้าระบบค่ายตอนนี้
มีความเป็นไปได้สูงครับ ในฐานะศิลปินอิสระเนี่ย น้องต้นข้าวกับทีมงาน ซึ่งก็น่าจะเป็นครอบครัวนะ
ค่ะ
เขาตัดสินใจรับงานได้เลยทำเพลงปล่อยเพลงใหม่ตอบสนองแฟนๆที่รออยู่ได้เร็ว ไม่ต้องรอขั้นตอนอนุมัติ หรือตารางงานที่วางไว้ล่วงหน้าเป็นปีของค่าย
มีความยืดหยุ่นสูงกว่ามาก
ใช่ครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับจังหวะที่น้องเขากำลังฮอต มีงานเข้าต่อเนื่องตอนนี้มากกว่า ถ้าอยู่ในระบบค่ายอาจจะต้องปฏิเสธงานบางอย่างไป เพื่อรอแผนยาวๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดสำหรับช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักแบบนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจมุมมองเรื่องระบบเรื่องจังหวะเวลามากขึ้นแล้วค่ะ มันมีรายละเอียดซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจริง ๆ แล้วฝั่งแฟนคลับล่ะคะ เขาว่ายังไงกันบ้าง มีใครอยากให้น้องเข้าค่ายใหญ่ไหม
เสียงจากแฟนคลับในโซเชียลนี้น่าสนใจมากครับ จากที่สังเกตนะ มีแฟนเพลงไม่น้อยเลยที่มองว่าการเข้าค่ายใหญ่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับต้นข้าวตอนนี้
หรอคะ ทำไมล่ะคะ
หลายคนมองว่าทุกวันนี้ต้นข้าวก็ดังมากแล้ว มีงานเยอะแฟนคลับแน่น คอยสนับสนุนทั่วประเทศ และที่สำคัญคือมีครอบครัวที่แข็งแรงคอยดูแลอยู่เบื้องหลัง
อืม
เขาเลยรู้สึกว่าน้องมีความสุข ประสบความสำเร็จได้ด้วยแรงใจจากแฟนๆ กับครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งมันมีค่ามาก
พอจะมีตัวอย่างคอมเมนต์ชัดๆไหมคะที่สะท้อนความคิดนี้
มีเยอะเลยครับ แต่ที่เห็นบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันสรุปความรู้สึกแฟนคลับกลุ่มใหญ่ได้ดี ก็จะเป็นทำนองว่า ต้นข้าวคือศิลปินตัวจริงเสียงจริง ไม่ต้องมีค่ายไหนการันตี แฟนคลับนี่แหละคือค่ายที่ใหญ่ที่สุด
โอ้
หรือน้องเก่งด้วยตัวเอง ครอบครัวดูแลดีแล้ว อิสระแบบนี้ดีสุด อยากให้น้องมีความสุข อะไรแบบนี้ครับ
ซึ้งเลยนะคะเนี่ย
ครับ มันแสดงให้เห็นความเชื่อมั่นในตัวน้องเขาจริง ๆ แล้วก็ความรักที่แฟนคลับให้ โดยไม่ได้ยึดติดเรื่องสังกัดเลย เขามองว่าแรงสนับสนุนจากแฟนๆ นี่แหละสำคัญสุด และความสำเร็จแบบนี้ก็น่าภูมิใจมากแล้ว
โห แฟนคลับเหนียวแน่นอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้เราคิดเหมือนกันนะคะ ว่าบางทีเส้นทางศิลปินอิสระที่แข็งแรง มีแฟนคลับรักขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมากๆอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ครับ
เอาล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองมาปรับมุมมองกันนิดหนึ่ง จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ดูเหมือนว่าความต่างระหว่างทางเดินของแอมในค่าย กับต้นข้าวสุปรียาอิสระเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแข่งกันหรือวัดว่าใครดีกว่าใครเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่การเอาสองคนมาเทียบกันว่าใครเหนือกว่า แต่มันสะท้อนเส้นทางอาชีพที่ต่างกันของศิลปินคุณภาพสองคนที่มาจากเวทีเดียวกัน
ค่ะ
น้องแอมเลือกเดินในระบบค่ายใหญ่ ก็เหมือนทำงานในองค์กรที่มีโครงสร้างมั่นคง มีทีมงานมืออาชีพดูแลทุกอย่าง เป็นเส้นทางที่พิสูจน์แล้วว่าสร้างศิลปินให้ดังยั่งยืนได้
แล้วทางน้องต้นข้าวล่ะคะ
ส่วนน้องต้นข้าวกำลังเดินบนเส้นทางศิลปินอิสระ อาจจะเหมือนเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพในวงการเพลง อาจจะท้าทายกว่าในบางเรื่อง ต้องจัดการเอง รับความเสี่ยงเอง
แต่ก็คล่องตัวกว่ามาก
ใช่ครับ ยืดหยุ่นสูง กำหนดทิศทางเองได้ ตอบสนองตลาด ตอบสนองแฟนคลับได้เร็ว เป็นเส้นทางที่สะท้อนตัวตน ความเป็นธรรมชาติ การเชื่อมต่อโดยตรงกับแฟนคลับของน้องเขาได้ดีในยุคนี้ ซึ่งเทรนด์ศิลปินอิสระที่ดังด้วยตัวเองเนี่ยกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ไทย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนมีโมเดลความสำเร็จหลายแบบในยุคนี้ ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ ทั้งสองคนก็เหมือนดาวที่ส่องแสงในทางของตัวเอง
ใช่เลยครับ ถ้ามองภาพรวมใหญ่ขึ้น ทั้งแอมและต้นข้าว คือบทพิสูจน์คุณภาพของเวทีดวลเพลงชิงทุนเลยนะ ที่สร้างโอกาสสร้างศิลปินให้วงการลูกทุ่งได้จริง ๆ ความสำเร็จของทั้งคู่แม้จะมาในรูปแบบต่างกัน คือมีค่ายกับเป็นอิสระที่แข็งแกร่ง ก็น่าชื่นชมทั้งคู่ เป็นแรงบันดาลใจให้คนมีความฝันได้
จริงค่ะ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบเดียว การที่น้องต้นข้าวสุปริยายังไม่ได้เข้าแกรมมี่โกลด์ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะขาดคุณสมบัติ แต่เป็นผลจากหลายปัจจัยทั้งหลักเกณฑ์ กระบวนการภายในค่ายที่ต้องใช้เวลา
ครับผม
จังหวะเวลา สถานการณ์ปัจจุบันของตัวศิลปินที่กำลังฮอตต้องการความคล่องตัว
ซึ่งการเป็นอิสระอาจจะตอบโจทย์กว่าในตอนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงมุมมองแฟนคลับจำนวนมากที่ก็แฮปปี้กับเส้นทางปัจจุบันของน้องเขาด้วย
ถูกต้องครับ และอย่าลืมคำพูดสำคัญของครูที่ว่า หน้าที่ของครูคือส่งดาวไปยังสถานีที่เหมาะกับเขา
อืม คำนี้สำคัญนะคะ
ครับคำว่าสถานีที่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นค่ายใหญ่เสมอไป แต่มันคือเส้นทางที่ทำให้ศิลปินคนนั้นได้เปล่งประกายเต็มที่ มีความสุขกับสิ่งที่ทำซึ่งอาจจะต่างกันไปในแต่ละคน
ค่ะ และนั่นอาจจะเป็นข้อคิดสุดท้ายที่เราอยากฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ บางทีสถานีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับดาวดวงเด่นอย่างต้นข้าวสุปริยาในเวลานี้ อาจจะไม่ใช่ป้ายใหญ่หน้าตรุแกรมมี่โกลด์แต่อาจจะเป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่และอบอุ่นในหัวใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ
อืม เป็นไปได้ครับ
ที่พร้อมใจกันมอบความรักความเอ็นดู การสนับสนุนให้เธออย่างต่อเนื่องและจริงใจอยู่แล้ว การที่ศิลปินคนหนึ่งสามารถยืนหยัดในใจของมหาชนได้มากมายขนาดนี้ บางทีนี่อาจจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นค่ายเพลงใจที่มั่นคงมากๆในตัวเอง โดยไม่ต้องผูกติดกับสังกัดไหนเลยก็ได้นะคะ
จอ คนเสียงดีเขาจ้องไม่กอด คนลูกคออ่อนต้องคอยเวลา พอหมดเพลงร้องกันเมื่อไร เวลาจับไม้ก็ใกล้เข้ามา